อันนี้เพิ่งได้มาใหม่จ้ะ ได้มาสองสองสีนะจ้ะนั่น เพิ่นงามมากเลยก็จะลดราคาเอเลยฟ้าวเอา <laughs> เพราะปกติซื้อบ่ได้ราคานี่จ้ะ ถ้าร้านดอกไม้อีหลีกะเป็นเงินไทยก็สามร้อยสามร้อยบาท แต่มื้อนั้นได้มาประมาณหกสิบนี่ล่ะหกสิบห้าบาทประมาณนี่ล่ะเอก็เลยเอา เจ็ดสิบประมาณนี่ล่ะจ้ะเอเลยเอามา โอ้ยคือสิเป็นหวัดนี่พี่น้อง เป็นเจ้าเดียวกันกับที่เอซื้อมานี่ลดราคาเอคอยซื้อนะจ๊ะเนี่ย ถ้าไม่ลดเอก็ไม่ซื้อนะคะ เพราะว่าอยู่เดนมาร์กก็เจ้าบ่ได้นิยมใบด่างนะจ๊ะ บ่ได้นิยมใบด่าง อันนี้ก็บ่แพงจ้ะจังซื้อถ้าแพงบ่ซื้อ พลูด่าง นี่จ้ะ ลองซิมเบิ่งก่อน เนาะ คันมันแซ่บก็จั่งค่อยสิสั่งมาหรือว่า บี อี ซี เนาะจ้ะเนาะ ก็สิลองเบิ่งเนาะจ้ะว่า เขาเขาเฮ็ดออกมามันถูกกับเราบ่แบบบางเทื่อเอก็กิน เอกินได้หมดแหละกาแฟแล้วก็ใส่เม็ดเซียลงไปนำจ้ะ อันนี้คือเม็ดเซียเนาะจ้ะเมล็ดเซีย เฮ็ดให้เอ่อ มันสิคล้ายๆกับทำสะอาดพวกลำไส้เราเนาะเนี่ย เห็นบ่เม็ดเขาสิเป็นแบบนี้นี่ อันนี้เอซื้อแบบแบบเอ่อ อันนี้จักหน่อยจ้ะ แบบดีจักหน่อยนะ เอ้าเหี่ยพร้อม เอ้าเทถิ่มนะ มันหลาย แล้วก็นี่แหละจ้ะ มันมีขายตามร้านไทยอยู่ในโคเปนเฮเกนก็มีขายจ้ะบ่แพง เนตโตก็มีขายจ้ะบ่แพงจ้ะ เนตโตครึ่งกิโลนะจะประมาณ เอ่อห้าสิบโครนหรือประมาณนี้ล่ะบ่แพงปานใดเพราะว่ามันหลายนะ แล้วก็กาแฟเนาะ ก็สิลองลองเบิ่งแล้วก็มีน้องซาลาเปา น้องซาลาเปาหมูหน้าหมู <laughs> หน้าคือข่อยเลยเนาะจ้ะเดี๋ยวมาลองซิมกันจ้ะ จิบกาแฟจ้ะพี่น้อง ตอนเช้าๆเนาะจ้ะอากาศที่เดนมาร์กเนาะ อันนี้ต้นไม้กะบ่ทันได้เอาเข้ามาหมดเด้พี่น้อง บางส่วนยังอยู่ในบ้านกระจกอยู่จ้ะ อันนี้ต้นมะกรูด กะเพราได้มาอยู่สองต้น กะเพราแล้วก็มีกระชายอยู่ในกะเพรานะจ๊ะ มีต้นกระชายด้วยน้องกระชายเนาะ ดอกแก้วจ้ะพี่น้อง อันนี้กะพลูด่างจ้ะ พลูด่างเพิ่งได้มาท่านได้มีเวลาเปลี่ยนกระถางให้เพิ่น อันนี้คือต้นดอกแก้ว อันนี้ต้นผักเกษตรจ้ะผักเกษตรบ้านเฮาเอาไปถ้ากินกับตำบักหุ่งกับป่น ต้นหมากก็แขวนอยู่พี่น้อง นะจ๊ะจาม <coughs> อันนี้ก็ไม้เลื้อยเพิ่นเอ่อเป็นสายพันธุ์ที่แบบว่า ดีมากๆเลยจ้ะ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะพวกฟอกเกี่ยวกับฟอกอากาศเนาะคล้ายๆพลูด่างเลยเลื่อยคือกันคือพลูด่าง แต่ว่าใบเพิ่นก็จะเป็นประมาณนี้ ใบเรียวๆยาวๆเนาะจ้ะเนี่ยประมาณเนี่ย อันนี้ได้มาจากพี่ก็เจ้า เอ่อเพิ่นให้มา เพิ่นไปเฮ็ดงานแล้วบัดนี้เจ้าของร้านเพิ่นเอาทิ้ง เอไปเจอพอดีเลยขนเข้าบ้าน <laughs> ขนมานะจ๊ะ พุ่นละอัน อัน ตำลึงจ้ะอันนี้คือตำลึงแล้วก็สิมีต้นเอ่อ เขาเรียกอะไรนะ พญาคางคกไหม แม่นแต่พญาคางคกเด้นี่ เนี่ย ใบก็สิคือใบมันเพิ่นบ่เป็นหัว ปีนี้ท่านได้เห็นหัว หัวแล้วสิคุคุคะคะเป็นคล้ายๆกับลูกอุกกาบาตนะจ๊ะ ถ้านึกภาพลูกอุกกาบาตออก ก็สิรู้ว่าลักษณะของลูกเพิ่นสิเป็นคือลูกอุกกาบาต บ้านหกเลยจ้ะต้นไม้ถ้าเริ่มเอาต้นไม้เข้ามาก็สิหกนะจ๊ะ แล้วก็สิมีน้อง สาวๆกำลังออกดอกอยู่นั่นทั้งในมุมนั่นนะจ๊ะบ่ทันได้ นั่น กำลังออกดอก จับเข้ามุมไปเลยเพราะว่า มันต้นไม้มันหลายมันก็ต้องแบบอยู่นำกันเยอะๆเนาะพี่น้อง ข่า อันนี้คือต้นข่าจ้ะเอบ่มีท่านได้มีฮอดเวลาสิตัดต้นเก่าแล้วทิ้งเพราะว่ามันต้องต้องรื้อลงมา ข่าเขาอยู่จะอยู่สูงพุ่นละเพดาน มื้อนี้บ่มีคลิปนะจ๊ะพี่น้องก็ขอเอาคลิปต้นไม้นี่ละมาลงเนาะ อันนี้ก็เป็นไม้ดอก จำชื่อเราบ่ได้ดอกแต่ว่าเราก็งามแต่ว่าหน้าหนาวนี่ล่ะเราก็สิออกดอกเนาะ นี่จ้ะอันนี้ก็ ต้นวาสนาเนาะจ้ะ ขอด กำลังงามจ้ะต้นวาสนาเลี้ยงมาหลายปีแล้วได้สามสองปีแล้วมั้งนั่นสองปีประมาณ แล้วก็จะมีเอ่อ เออเดี๋ยวข้างนอกก็มีเดี๋ยวพาไปเดินเบิ่งจักหน่อย อันนี้เพิ่งได้มาใหม่จ้ะได้มาสองสองสีนะจ้ะนั่น เพิ่นงามมากเลยก็จะลดราคาเอเลยฟ้าวเอา <laughs> เพราะปกติซื้อบ่ได้ราคานี่จ้ะ ถ้าร้านดอกไม้อีหลีกะเป็นเงินไทยก็สามร้อยสามร้อยบาทแต่มื้อนั้นได้มาประมาณหกสิบนี่ล่ะหกสิบห้าบาทประมาณนี่ล่ะเอก็เลยเอา เจ็ดสิบประมาณนี่ล่ะจ้ะเอเลยเอามาโอ้ยคือสิเป็นหวัดนี่พี่น้อง เป็นเจ้าเดียวกันกับที่เอซื้อมานี่ลดราคาเอค่อยซื้อนะจ๊ะเนี่ย ถ้าไม่ลดเอก็ไม่ซื้อนะคะ เพราะว่าอยู่เดนมาร์กก็เจ้าบ่ได้นิยมใบด่างนะจ๊ะ บ่ได้นิยมใบด่าง อันนี้ก็บ่แพงจ้ะจังซื้อถ้าแพงบ่ซื้อ พลูด่าง สวัสดีจ้า น้องซาลาเปากับกาแฟแก้วใหญ่ๆ วันนี้วันเสาร์นะจ๊ะ อือใส่บะเอฟเลยจ้ะใส่เยอะมาก อือหือ มื้อนี้เอเข้างานบ่าย ห้าโมงแลง แซ่บมากเลย ไส้ล้นหลามจ้ะ หืม ลูกเดียวก็อิ่มพี่น้อง ลูกบักใหญ่ น้องหมู อิ่มเลยจ้ะ ซดกาแฟปะตาที่นี่ เอาก็แซ่บอยู่ กาแฟ บี อี ซี กาแฟนั่งบีไอสตีฟนะจ๊ะ เอามาลองซีมเบิงเพื่อนแบ่งให้มาซีมเบิงแซ่บอยู่ นี่แหละจ้า เอกอะมื้อนี้วันเสาร์นะจ้ะวันเสาร์แล้วบัดนี้ เอ่อ ก็มีงานหลายอยู่ งานบ้าน งานบ้านแล้วก็เหลือต้นไม้บางส่วนที่ยังบ่ทันได้เอาเข้าบ้านนะ มีโครงการว่าอยากเอาเข้ามาแต่ว่าบ่มีหม้องตั้งติพี่น้องสิตั้งไสจักสิไปแหย่กันไสแหม บางส่วนอาจจะได้เอาขึ้นบนบ้านคือเก่า โครงการว่าสิบ่เอาต้นไม้ขึ้นเทิงบ้านเด้มื้อนี้ ปีนี้ แต่คิดว่าก็คงจะได้เอาขึ้นอยู่ เพราะว่าเบิ่งแล้วมันบางส่วนมันเอ่อ มันบ่มีที่อยู่ข้างล่างแล้ว ก็ต้องยกขึ้นไป ต้องคุยกับลุงก่อนนะจ๊ะ ต้นไม้หลายยังวะคันบ่เอาเข้าก็ตะลิโตนนะยามไปเอาก็มันก็ไกลเนาะไปเอานำน้าบางอันก็ไปเอาจากเยอรมันมาค่าตอนนี้ของพี่เล็กก็กอบักใหญ่หนึ่งค่าเอ่อที่ได้มาจากเมืองไทย เอ้ยที่ได้มาจากพี่เล็กนะพี่เล็กเพิ่นย้ายกลับเมืองไทย เพิ่นเลยแบ่งให้มา มีข่ากับตะไคร้เอ้ยมีข่ากับต้นมะกรูด โอ้ยเอ้ยเว้าผิดข่ากับต้นมะกรูดจ้ะจักหน่อยก็สิไปเตรียมตัว เตรียมตัวเริ่มงานเริ่ม เริ่มเวียกอยู่เรือนก่อน มื้อ มื้ออื่น มื้ออื่นก็เฮ็ดงานบ่ายสามฮอดห้าทุ่ม มื้อนี้เฮ็ดห้าโมงแลงฮอดสี่ทุ่มจ้ะ นี่แหละเอก็มาเว้าเฮฮาปาร์ตี้ย่านหมู่ อ่าคิดฮอดเนาะจ้ะเนาะถ้าบ่ลงคลิปทุกมื้อก็เป็นสีเหงาๆบ่ค่อยสดชื่นปานใดจ้ะ มื้อนี้เอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เอไปในเด้อพี่น้องเด้ออย่าอย่าเพึ่งหนีถิ่มปากันเด้อจ้ะกำลังไปหาอยู่ทุกบ้านเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกคนอีกครั้งเนาะจ้ะเนาะที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอนำแน่เด้อจ้ะเด้อสวัสดีจ้า